ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยซึ่งเป็นสิ่งควรเคารพบูชาสูงสุดกว่าสิ่งทั้งหลาย ขอเจริญสุขท่านผู้ฟัง รายการธรรมะจากวัดเทพประทานพรก็กลับมาพบสาธุชนคนดีอีกวาระหนึ่ง เรื่องราวในพระธรรมบทในเรื่องนี้ เรื่องของพระมหาโมคคัลลานะเถระ ข้อความเบื้องต้นว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภมหาโมคคัลลานะเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า โยทันเดนะ อทันเดสุเป็นต้น ความพิสดารว่าสมัยหนึ่ง พวกเดรัจฉีประชุมกันคิดว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านทั้งหลายทราบหรือ ด้วยเหตุไรลาภสักการะ จึงเกิดขึ้นเป็นอันมากแก่พระสมณโคดม เดรัจฉีพวกหนึ่งกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าไม่ทราบ ส่วนพวกท่านทราบหรือ เดรัจฉีที่รู้เรื่องก็พากันตอบว่าขอรับ พวกข้าพเจ้าทราบ ลาภและสักการะเกิดขึ้นเพราะอาศัยพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อมหาโมคคัลลานะ เพราะพระเถระนั้นไปเทวโลก ถามกรรมที่พวกเทวดาทำแล้ว ก็กลับมาบอกกับพวกมนุษย์ว่า ทวยเทพทำกรรมชื่อนี้ ย่อมได้สมบัติเห็นป่านนี้ แม้ไปในนรก ก็ถามกรรมของหมู่ ผู้เกิดในนรกแล้ว กลับมาบอกพวกมนุษย์ว่า พวกเนริยกะสัตว์ทำกรรมชื่อนี้ ย่อมเสวยทุกข์เห็นปานนี้ พวกมนุษย์ได้ฟังถ้อยคำของพระเถระนั้นแล้ว ย่อมนำลาภสักการะเป็นอันมากไปถวาย ถ้าพวกเราจะสามารถ ฆ่าพระเถระนั้นได้ไซ ลาภสักการะนั้นก็จะเกิดแก่พวกเรา สาธุชน นะพวกเดรัจฉีนะคำว่าเดรัจฉี ไม่ใช่เป็นคำด่านะท่านผู้ฟัง เพราะว่าบางคนไปเข้าใจว่าคำว่าเดรัจฉีแปลว่าเป็นเป็นเป็นคำด่า อันที่จริงเดรัจฉีเนี่ย หมายถึงผู้อื่นจากพระพุทธศาสนา คือผู้ที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนานั่นเอง ก็เป็นผู้อื่นในที่นี้ แต่พวกเดรัจฉีนี้ถ้าเรามาดูถึงคุณธรรมแล้วเนี่ย ก็ ไม่มีคุณธรรมของความเป็นพระอริยะ แม้แต่ศีลก็ไม่มี เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะฆ่าพระเถระ หากว่าผู้ที่มีศีลเนี่ยแม้แต่เป็นผู้นับถือศาสนาอื่นก็ตาม หากว่าเป็นผู้มีศีลแล้วก็จะไม่ทำการเบียดเบียนจะไม่ทำการผู้ไม่ทำการฆ่าผู้อื่น แต่นี่ หามีศีลธรรมไม่ นะพวกเดรัจฉีเหล่านั้นต่างรับรองว่าอุบายนี้ใช้ได้ <laughs> นี่ท่านบอกแล้วว่าคนพาลก็ย่อมคบกับคนพาล นะไม่มีใครที่จะมาอย่าไปทำอย่างนั้นเลย ไม่ดี นะนี่เราก็สังเกตดูได้ ท่านบอกว่าคบคนเช่นไรก็มักจะเป็นเช่นนั้น เพราะสามารถจะพูดกันได้จะเข้ากันได้ นะคนดีก็ต้องคบหากับคนดี นะคนดีไปคบหากับคนชั่วก็ไม่ได้ เพราะว่าไปเห็นพฤติกรรมไปได้ยินคำพูด ก็ต้องถอยตัวถอนตัวออกมา หรือคนชั่ว ที่ไปเห็นคนดีเข้า ก็ไม่สามารถที่จะทำตามไม่สามารถที่จะพูดตามอย่าง ที่คนดีๆเขาทำได้ก็ต้องถอยออกมาอีกเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วเนี่ยไม่เป็นสองท่านผู้ฟัง นะท่านบอกว่าคบคนเช่นไรก็เป็นเช่นนั้นนะคนดีก็จะคบหากับคนดี คนชั่วก็คบหากับคนชั่ว ในเดรัจฉีเหล่านั้นไม่มีเลย นะที่จะมา บอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยไม่ดี ทุกคนเป็นผู้มีฉันทะอันเดียวกัน ตกลงกันว่า พวกเราจะทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง แก่ พระผู้นั้น เขาก็ไม่ได้เรียกยกจ้องนะ ก็ไม่ได้เรียกพระเถระ แต่ว่าการที่เรานำเรื่องราวของท่านมา ก็ด้วยความเคารพในตัวท่าน นั่นเราก็ เรียกว่าจะฆ่าพระเถระนั้นเสีย แต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงว่า จะฆ่าพระเถระหรอกเดี๋ยวเราจะฆ่า พระองค์นั้นก็ได้ดังนี้แล้ว ก็ชักชวนอุปถากของตน ได้ทรัพย์พันกหาปณะ อุปถากที่คอยดูแล ก็พลอยเป็นบาปไปด้วยนั่นท่านผู้ฟัง ก็คบคนไม่ดี เสียตังค์ด้วยก็เป็นบาปไปด้วย นะท่านผู้ฟังแต่ว่าหากว่า คบคนที่ดีๆแล้ว บางทีไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้บุญด้วย ดังนี้แล้ว ให้เรียกหมู่โจร ผู้เที่ยวทำกรรม คือการฆ่าบุรุษมาแล้วสั่งว่า พระชื่อมหาโมคคัลลานะ อยู่ที่กาลศิลา พวกเจ้าไปที่นั้นแล้ว จงฆ่าพระองค์นั้นเสียดังนี้แล้ว ก็ได้ให้กหาปณะแก่พวกโจร พวกโจรรับคำเพราะความโลภในทรัพย์ ตั้งใจว่าพวกเราจะฆ่า พระเถระดังนี้แล้ว ก็ไปล้อมอยู่ ในที่อยู่ของพระมหาโมคคัลลานะเถระนั้นไว้ พระเถระทราบความที่ตนถูกพวกโจรเหล่านั้นล้อมแล้ว จึงออกไปทางช่อง ลูกกุญแจ หลีกไปเสีย ในวันนั้นพวกโจรนั้นไม่ได้เห็นพระเถระ วันรุ่งขึ้นจึงไปล้อมอีก พระเถระทราบแล้ว ก็ทำลายมณฑลช่อฟ้าเหาะไปสู่อากาศ เมื่อเป็นเช่นนี้ ในเดือนแรกก็ดี ในเดือนท่ามกลางก็ดี พวกเดรัจฉีนั้นก็มิอาจจับพระเถระได้ แต่เมื่อมาถึงเดือนสุดท้าย พระเถระทราบภาวะคือการชักมาแห่งกรรม อันตนทำไว้แล้ว จึงไม่ได้หลบเลี่ยง น่าดูที่ท่านผู้ฟัง เจตนาต้นจากการทำบาปเนี่ย ก็เรียกว่าปุพพเจตนาเหมือนกัน เจตนาต้นตั้งไว้ว่าจะฆ่าพระเถระ รอทำต้องเป็น เดือนเดือนท่านผู้ฟัง เนี่ยบาปที่สั่งสมอยู่ในจิต แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือ พระเถระนี้ก็อาศัยฤทธิ์ที่ตนมี หลบไปทางโน้นบ้างหลบไปทางนี้บ้าง แต่เมื่อกรรมมาถึงที่จะต้องใช้กรรมแล้ว พระเถระนี่ได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดานะท่านผู้ฟัง พระมหาโมคคัลลานะเถระนี้ ก็เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย นะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก นั่นเรียกว่าเป็นเอตทัคคะ คือเป็นหนึ่ง ในบรรดาผู้มีฤทธิ์ ถามว่าภิกษุอื่นมีฤทธิ์ไหม เช่นพระมหากัสสปะ สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้ไหมก็ได้ หรือพระอุรุเวลากัสสปะนทีกัสสปะขยากัสสปะในบรรดาพวกชฎิลทั้งพัน พวกก็ทำอภิญญาทำฌานมาก่อน สามารถให้เกิดอภิญญาห่อเหินเดินอากาศมุดน้ำดำดินก็ได้ แต่ว่าถือว่ายังไม่เลิศเท่ากับพระมหาโมคคัลลานะเถระ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่กรรมจะมาส่งผลให้แล้ว พระเถระท่านมีอตีตังขยาน ก็ไปเห็นอดีตกรรมที่ตนทำมา แล้วก็รู้ว่าผลของกรรมจะต้องส่งผลให้ตนได้รับ ก็จึงไม่หลีกเลี่ยง พวกโจรไปจับพระเถระได้แล้ว ทุบกระดูกทั้งหลายของท่าน ให้แตกยับเป็นชิ้นน้อย มีประมาณเท่าเม็ดข้าวสารหัก นะทุบจนกระดูกแตกกระดูกหักนะท่านผู้ฟัง ถ้าเป็นคนธรรมดาเราล่ะ นะเป็นคนธรรมดาเราก็ ก็ก็ตายตั้งแต่ทุบสามหนสี่หนแรกแล้วนะ ไม่ต้องรอถึงกระดูกหักหรอก แต่นี่พวกโจรเนี่ย ทุบจนกระดูกท่านเนี่ยป่น เนี่ยอย่างนี้เราเรียกว่าป่นได้เลย กระดูกหัก นะ เป็นเป็นเม็ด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 ข้าวข้าวเปลือกข้าวสารเลยนะท่านผู้ฟัง นะแต่ว่าพระเถระนั้น ยังไม่ปรินิพพาน นะยังไม่ปรินิพพานเพราะอะไรเพราะว่าจะปรินิพพานก็ต้องไปลา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะเข้าปรินิพพานเสียก่อน นะอันนี้ก็ ก่อนที่จะไปลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะท่านก็ต้อง นะทำอภิญญาของท่าน เพื่อที่จะนะต่อกระดูก นะ ต่อกระดูกแล้วก็จะได้ไป ลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะ ปรินิพพาน นี่อย่างนี้ว่าเรียกเรียกว่านิพพานนะท่านผู้ฟังเพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์ แล้วก็มี นะ ท่านท่านท่านเรียกว่าเป็นคาถา หมอโบราณเนี่ยหมอโบราณ ก็จะใช้อันนี้แหละเวลาที่ใครกระดูกหักขาหักอะไรเนี่ยก็มี มีคาถาก็เรียกว่าคาถาพระโมคคัลลานะต่อกระดูก เป็นการอธิษฐานจิตอธิษฐานใจของท่าน อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ เรื่องของกระดูกนี่ก็เป็นเรื่องของหมอโบราณโบราณเรียกว่าเป็นหมอน้ำมัน ไม่ได้เป็นหมอสมัยปัจจุบันนะหมอสมัยปัจจุบันนี้ นะเขาก็ตำหนิติเตียนได้เหมือนกันว่าไปทำอะไรสกปรกเอาน้ำมันอะไรมาทา แต่ครั้งโบราณโบราณเนี่ยเขาก็อาศัย ในเรื่องราวนะของน้ำมันที่ใช้อย่างหนึ่งละเพราะว่าน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันว่าน มีว่านสารพัดว่านเนี่ยบางทีท่านเรียกว่าว่านร้อยแปด และน้ำมันก็ได้จากน้ำมันมะพร้าวบ้าง หรือว่าน้ำมันงา ผสมกับน้ำมันเลียงผาบ้าง นี่เอามาใช้นะเพื่อที่จะบรรบัดนะอาการเจ็บปวดอาการ อาการที่กระดูกแตกกระดูกหัก แต่กระดูกเนี่ยท่านผู้ฟังถ้าว่ากันในส่วนของความเป็นจริงของธรรมชาติแล้วเนี่ย เมื่อกระดูกแตกหรือกระดูกหักแล้วเราจับเรียงไว้ ให้เขาเข้าที่ นะหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งเดือนผ่านไป เขาก็จะเกิด การประสานกันโดยธรรมชาติของเขา แต่นี้ก็ต้องดูอายุด้วยนะท่านผู้ฟัง ถ้าอายุมากแล้วเนี่ยความที่มันจะเกิดทดแทนเนี่ยกับไอ้ความเสื่อมเนี่ยมันจะไม่ค่อยทันกัน แต่ขยันถ้าเป็นเด็กๆเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ไม่เท่าไหร่เลยเดี๋ยวก็หาย นะโบราณโบราณก็มี นะเรียกว่าอาศัยกำลังของจิต โดยการทำสมาธิ นะว่าเป็นคาถา ท่านเรียกว่าพระคาถาพระโมคคัลลานะต่อกระดูก ว่าเถโลโมคคัลลาโน อันตะระทายิตวา ภูมิ สุขุมังปรมาโนภควโตอิทธิยาอัตโน สาลีเลมังสังโลหิตัง นะท่านว่าอย่างนี้แหละเป็นคาถา นะ ก็ภาวนาหลายๆคาบเขาเรียกว่าภาวนาหลายๆคาบ แล้วก็หมอสมัยโบราณก็ใช้การเป่าเอานะท่านผู้ฟัง เป่าแล้วถ้าสพลังจิตเขาดี ฝึกฝนมาดีสมาธิจิตดี ก็หายปวดเป็นฉับพลันเลย หายปวดเป็นฉับพลัน ก็ ก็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 เห็นมาก็หลายรายเหมือนกันนะท่านผู้ฟังนี่ก็ได้เห็นมาหรือหรือว่า พวกที่ถูกสุนัขกัดอะไรอย่างเนี้ยนะเขาก็จะมีการเคี้ยวหมากอาศัยหมาก อาศัยหมากอาศัยปูน นะเคี้ยวหมากแล้วก็พ่น นะพ่นไปที่ ถูกสุนัขกัดนี่แหละนะ ท่านท่านก็ถามซะก่อนก่อนจะพ่นให้เนี่ยนะ ถามซะก่อนว่าเอากี่วันหายนะ บอกวันหนึ่งหายวันหนึ่งก็หายปวดหายอะไรเลยทันที ก็ไม่ได้เป็น พิษสุนัขบ้าไม่ได้เป็นผัตยักษ์ไม่ได้เป็นอะไร นี่ก็น่าจะเรื่องของปูนของหมากเนี่ยคงจะมี นะมีปฏิกิริยามี เรื่องของการที่จะรักษา โรคด้วยนะ นี่ก็เป็นเรื่องของโบราณโบราณ นะเวลาว่าคาถาก็ไม่ได้ว่าคาถาอะไรหรอกท่านผู้ฟัง นะอาตมาก็เคยได้ยินได้ฟัง หลวงพ่อท่านหนึ่งสอนให้บอกให้ นะแต่ว่าอันนั้นท่านท่านเล่าให้ฟังว่าปู่บอกไว้ นะถ้าหากว่าหมากัดแล้วเนี่ยให้ใช้ให้ว่าอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้า ถ้าจะให้สุนัข หรือว่าไอหมาตัวนั้นน่ะมันตายเลยเนี่ยก็มีวิธีอีกเหมือนกัน ท่านก็เคยทำมาก็เล่าให้ฟัง นะก็บอกคาถาให้ฟังไม่มีอะไรมากหรอก นะ ก็เพียงแต่ว่า อ่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ ปีเนี่ยชวดฉลูขันเถาะเนี่ยท่านผู้ฟัง นะกั้นใจ แล้วก็ว่าชวดฉลูขันเถาะมะลงมะเสง มะเมียมะแม่ บอกระกาจอพอถึงจอก็เอามือจับที่ตรงแผลเขาทำท่าเขายุ่มโยนทิ้งไป เท่านั้นเอง แต่แต่ก็เคยเห็นเหมือนกันก็หายเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง บอกว่าวันหนึ่งหาย คนที่เคยโดนสุนัขกัดแล้ว บางทีลืมไปเลย ก็หายปวดหายเจ็บไปก็ลืมไปน่าจะเป็นปฏิกิริยาของหมากของพลูนี่แหละท่านผู้ฟังหรือว่าของปูนแดงนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ นี่ก็เป็นการรักษาเป็นเรื่องของหมอชาวบ้านที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขกัน ตอนที่วิทยาการทางแพทย์ไม่ทันสมัย แต่เดี๋ยวนี้ก็ทางแพทย์เขาทันสมัยแล้ว เขาก็ตำหนิติเตียนเอาเอาอะไรมาพ่นเอาอะไรมาเป่าสกปรก ก็จะว่าอย่างนี้เลยนะแต่ที่ผู้ที่อยู่ไกลมดไกลหมอก็อาศัยสิ่งเหล่านี้แหละ อ่าก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะท่านผู้ฟัง เนี่ยพระโมคคัลลานะตอนนี้เนี่ย โดนโจรเนี่ยทุบ นะจนกระดูกหัก เป็นเม็ดข้าวสารหักแล้ว นะพวกโจรก็เหวี่ยงท่านไปหลังพุ่มไม้ นอกจากทุบจนกระดูกหักกระดูกแตกแล้วนี่นะ เหวี่ยงทิ้งอีกนะ ท่านผู้ฟัง แล้วก็สำคัญว่าท่านเนี่ยตายแล้วก็หลีกไป พระเถระคิดว่าเราเฝ้าพระศาสดาเสียก่อนแล้วจากปรินิพพาน ดังนี้แล้วจึงประสานอัตภาพด้วยเครื่องประสานคือฌาน ทำให้มั่นคงแล้วไปสู่สำนักพระศาสดาโดยอากาศ ถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า ข้าพระองค์จักปรินิพพานพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่าเธอจะปรินิพพานหรือโมคคัลลานะ พระเจ้าข้า จะปรินิพพานที่ไหนเล่า ข้าพระองค์จะไปสู่ประเทศ ชื่อกาลศิลาแล้วปรินิพพานพุทธเจ้าข้า โมคคัลลานะถ้ากระนั้น เธอกล่าวธรรมแก่เราแล้วจึงค่อยไป เพราะบัดนี้ เราไม่พบเห็น สาวกผู้เช่นเธออีกแล้ว นะถ้าเป็นคนธรรมดานะท่านผู้ฟัง ก็คงจะพูดอะไรกันไม่ออกแล้วน้ำตาเลี่ยน้ำตาเล็ดกันหมดแล้วนะ แต่นี่นะ เราก็นึกถึงนะท่านเป็นผู้ หมดจดจากกองกิเลสแล้ว เนี่ยอาตมาเองเนี่ยพอเล่ามาถึงตอนนี้เนื่องจากเราเนี่ย ไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคลแม่ใจมัน เหงาหงอยเลยนะ แม่ใจมันเหงาหงอยโอ้คนนี้มาลา มาลาตายนะท่านผู้ฟัง มาลาตายบอกว่าเดี๋ยวจะตายแล้วนะ นะแล้วคนนี้ไม่ใช่เป็นคนที่เราเกลียดชังถ้าเป็นคนที่เราเกลียดชังแบบบางทีก็จะสมน้ำหน้าตายแต่ก็ดีอย่างนั้น แต่นี่ไม่ใช่ละเป็นคนที่เรารักอย่างเงี้ย มารู้ตัวว่าจะตายฉันลาก่อนแล้วนะ งั้นลองนึกดูเหอะ ถ้าเป็นเรานะที่ยัง หมดยังไม่หมดจดจากกิเลสนะ จะเป็นอย่างไรแต่นี้พระศาสดา ก็ให้พระโมคคัลลานะนี่แสดงธรรม นะเพื่อเป็นอะไรเพื่อเป็นอนุสรณ์ นะมอบอริยทรัพย์เอาไว้ในพระศาสนา ให้ลูกให้หลานเช่นพวกเราทั้งหลายเนี่ยได้มาศึกษา ได้มานะฟังคำของพระเถระ ที่ท่านได้แสดง ในเวลานั้น พระเถระก็กราบทูลว่าข้าพระองค์จะทำอย่างนั้นพระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว ถวายบังคมพระศาสดาเหาะขึ้นไปในอากาศ แสดงฤทธิ์มีประการต่างๆอย่างพระสารีบุตรแสดงฤทธิ์ ในวันปรินิพพานแล้วกล่าวธรรมถวายบังคมพระศาสดาแล้วไปสู่ดงใกล้กาลศิลาประเทศ นิพพานแล้ว ถ้อยคำคือความเล่าลือ แม้นี้ว่า พวกโจร ฆ่าพระเถระเสียแล้วดังนั้น ได้กระชอนไปทั่วชมพูทวีปในเวลานั้น นะ นี่นี่เวลานั้นเนี่ยยังไม่มี นะ ห้าจี หกจี นะ นะถ้ามี ห้าจี หกจี เนี่ยคงจะได้เห็นภาพ อาจจะมีคนแอบถ่ายคลิปในขณะโจรกำลังทุบก็ได้ <laughs> แต่นี่ไม่มีละมีแต่คำเล่าลือกันไปว่าพระเถระเนี่ยถูกโจรฆ่าเสียแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรู ทรงแต่งจารบุรุษ นะอันนี้เป็นสันติบาลนะนะ นะสันติบาล ไปสืบ นะไปสอดแนมและ ในสมัยก่อนเขาเรียกว่าจารบุรุษ ไปเพื่อต้องการสืบเสาะหาพวกโจร เมื่อโจรแม้เหล่านั้นซึ่งกำลังดื่มสุรา อยู่ในโรงสุรา โจรคนหนึ่ง ถองหลังโจรอีกคนหนึ่งให้ล้มลง โจรที่ถูกถองนั้น นะ อันที่จริงเนี่ยคงจะไม่ได้ ไม่ได้กะว่าจะทำอะไรกันหรอกท่านผู้ฟังไอ้ความเมาแหละ อาจจะเซไปโดนกันชนกันเข้า นะ ก็ต่างคนก็ต่างเมา ไม่มีหลักด้วยกันแล้วล้มลงไป พอล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมา ครูตะคอกพูดว่าเฮ้ย ไอ้หัวดื้อ ทำไมมึงท้องหลังกูเล่า น่ะอีกคนนึงว่ายังไงล่ะก็เฮ้ย ไอ้โจรชั่ว ก็พระโมคคัลลานะน่ะมึงลงมือตีก่อน หรือว่าใคร แหม มาเมาเข้าไปแล้ว อวดเบ่งแล้วนะท่านผู้ฟังเนี่ยอวดเบ่งแล้ว ไอ้ผู้หนึ่งก็บอกว่าก็มึงไม่รู้หรือว่าพระโมคคัลลานะเนี่ย ถูกกูเนี่ยตีก่อนใครอื่นเลย เมื่อพวกโจรเหล่านั้นพากันกล่าวอวดอ้างอยู่ ว่าพระโมคคัลลานะกูตีเองกูตีเองแต่ละคนก็บอกนะไอ้คนลงมือก่อนใครก็รู้ แล้วพอนั่นมันหลายคนเนี่ยท่านผู้ฟัง ก็รับมาทุกคนนั่นแหละกูก็ลงมือกูก็ลงมือต่างอวดอ้างความเก่งกล้าของตัว ชาลบุรุษเหล่านั้นได้ยินแล้ว จึงจับโจรไว้ทั้งหมด กราบทูลแด่พระราชา พระราชารับสั่งให้เรียกพวกโจรนั้นแล้วก็ตรัสถามว่า พวกเจ้าฆ่าพระเถระหรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ใครใช้พวกเจ้าเล่า สมณะเปลือยพวกนู้นนู่น น่านี่แสดงว่า เดรัจฉีเหล่านั้นเนี่ย ก็เป็นพวกชีเปลือย นะก็ก็ พอบอกว่าชีเปลือยก็รู้ทันทีเลยว่า ไม่ได้มีคุณธรรมอะไรเลย พระราชา ทรงมีรับสั่งให้จับสมณะเปลือยประมาณ ถึงห้าร้อยคนด้วยกัน แล้วให้ฝังไว้ในหลุมประมาณเพียงสะดือ ที่พระลานหลวง รวมกับโจรอีกห้าร้อยคน มาฝังไว้แค่สะดือ ให้กลบด้วยฟาง แล้วก็ก่อไฟเผา ครั้นทรงทราบว่าพวกโจรเหล่านั้นถูกไฟไหม้แล้ว จึงรับสั่งให้ไถด้วยไถเหล็ก ทำพวกนั้นทั้งหมดให้เป็นท่อน ให้เป็นท่อน นะหาชิ้นดีไม่ได้เลย ก็รับสั่งให้ทำการเสียบเหลา ไว้ในโจรสี่คนด้วยกัน เนี่ยที่เป็นหัวหน้าโจรนี่นะ ภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในโรงธรรมว่า น่าสังเวชจริงๆ พระมหาโมคคัลลานะมรณภาพไม่สมควรแก่ตน พระศาสดาเสด็จมาก็ตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอ นั่งประชุมด้วยคาถาอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ด้วยคาถาชื่อนี้พระเจ้าข้า ดังนี้แล้วก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะมรณภาพไม่สมควรแก่อัตภาพนี้เท่านั้น แต่เธอถึงมรณภาพสมควรแท้ แก่กรรมที่เธอทำไว้ในกาลก่อน อันภิกษุทั้งหลาย ทูลอ้อนวอนถามถึงบุพกรรมของท่าน ว่าเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า ก็จึงได้นำอดีตนิทาน มาเล่าให้ฟัง นะท่านผู้ฟัง เราเนี่ยบางที ได้เห็นคนบางคนที่เขาเสียชีวิตแล้วก็บอกโอ้ย เขาเป็นคนดีไม่น่าจะมาตายแบบนี้เลย นะแต่ว่า ถ้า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 ผู้ที่มีฌานมีฤทธิ์สามารถที่จะเห็นอดีตอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย บอกว่าสมควรแล้ว สมควรตายแล้ว นะเพราะว่ากรรมในอดีตที่ตนทำเนี่ยมันมาส่งผลให้ และในอดีตที่ท่านทำเรื่องอะไรไว้เล่า จึงเกิดเป็นกรรมที่ต้องมาถูกทุบ และแม้อาตมา นำเรื่องนี้มาเล่าแล้วนะท่านผู้ฟัง ก็นึกถึงนะ นึกถึงใครล่ะ นึกถึง พระเจ้าอชาตศัตรูนี่แหละ สั่งประหารชีวิต เดรัจฉีน่ะห้าร้อยโจรอีกห้าร้อยคน นี่ก็เดินก็ในการการนับอย่างนี้เขาเรียกว่าสังขยา น่ามาก น่ามากก็คือว่า มากเนี่ย ก็เอาประมาณเอาว่าโอ้โหขนาดนี้ขนาดนี้ประมาณห้าร้อยหกร้อยคนนี่แหละ ไม่ใช่ห้าร้อยทวนๆละท่านผู้ฟัง แม้แต่ก็ก็ใช้เป็นสำนวนว่าโจรห้าร้อยแม้มันก็ตรงกับอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ฟังนะ มันตรงกับสักอย่างหนึ่งของบ้านเรานี่แหละนะก็เรียกว่าโจรห้าร้อยเนี่ย นะ ก็ นี่ก็น่ากลัว น่ากลัวว่าพระราชาเนี่ย นะถึงแม้ว่าพวกโจรเหล่านั้นเนี่ย จะทำความผิดพวกชีเปลือยเหล่านั้นจะทำความผิด นะ แต่ว่าพระราชาเนี่ยเป็นผู้สั่ง ประหารโจร สั่งให้ลงทัณฑกรรมต่อโจรเนี่ย อำนาจของอกุศลเนี่ยก็ต้องส่งผลให้กับพระราชา เนี่ยที่จะได้รับผลเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง ว่าอันตรายของชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ที่บางทีพระท่านเรียกว่า น่ามันเป็นภัยของวัฏฏะ การเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย บางคนก็มีอาชีพนะที่จะต้องทำการฆ่าบางอะไรบ้างอย่างนี้แหละ นี่เขาเรียกว่าเป็นภัยของวัฏฏะเป็นโทษของวัฏฏะคือการเวียนว่ายตายเกิด อดกระทำความชั่วที่จะส่งผลให้ตนได้รับความทุกข์ไม่ได้ นี่เรามานึกถึงนะนึกถึงพระราชาเนี่ย ว่าท่านสั่งประหารชีวิตแต่โอ้โหทรมานน่าดู นะขุดหลุมฝังแค่สะดือ เอาฟางมาจุดไฟเผา ไม่พอ นะไม่พอแก่ความคิด ก็เอารถไถน้อยเนี่ย แล้วคงจะไม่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 มีรถไถคูโบต้าหรือรถฟอร์ดหรือจอห์นเดียอะไรนะท่านผู้ฟังก็คงจะใช้ นะพวก พวกวัวพวกควายพวก สัตว์ที่มีกำลังนั่นแหละลากไถเหล็กไป ให้ไปปาดชิ้นเนื้ออีก นะก็นึกถึงแล้วเนี่ย ก็ <coughs> ขออภัย ก็ให้นึกถึงพระราชาก็ น่าสงสารว่าท่านจะต้องมา ชดใช้อำนาจของบาปของกรรมอันนี้อีกไม่ใช่น้อย แต่วันนี้หมดเวลาเสียแล้วท่านผู้ฟังว่าบุพกรรมของ พระโมคคัลลานะเถระเนี่ยพระมหาโมคคัลลานะเถระเนี่ย ว่าในอดีตท่านกรรมท่านทำกรรมอะไรไว้ ก็วันต่อไปก็จะได้ นำเรื่องของท่านเนี่ย มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้สดับรับฟังต่อไป วันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร